เดี๋ยวรอทุกคนพร้อมกันวันนี้นะ เดี๋ยวจะมา แชร์เทคนิคใครที่มีท้องอืด ลมในท้องเยอะ อาหารไม่ย่อย มึน เวียนหัว ปวดหัว ปวดสะบัก ปวดเส้น เดี๋ยวมาเลยก็ได้ เดี๋ยวใครเข้ามาก็ย้อนหลัง ก็ย้อนหลังมาแล้วกันเนาะ เออ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยจะพูดถึง ทฤษฎีของมันก่อนว่าคนที่เป็นโรคเหล่านี้นะเพื่อนๆ คนที่มีอาการที่เกี่ยวกับอย่างที่เนบอกไปเนาะ ไหล่ติด ไหล่ติดปวดสะบัก ปวดเส้น ปวด เอ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้เน เนโพสในไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ เข้ามากันยัง เข้าใจว่า อ่ะ โอเค อืม อ่ะ คืออย่างนี้จะบอกงี้นะ สำหรับคนที่มีอาการปวดตึง ตึงไม่สบายตัว ปวดสะบัก ปวดเส้น แล้วก็ท้องอืด กินอะไรก็ท้องอืด ถ่ายไม่เองไม่ได้นะ เออ ลักษณะแบบนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีแก้ไขนะคะ เพราะว่าวิธีนี้คือเป็นวิธีที่เราแก้ด้วยตัวเราเองนะเพื่อนๆ ซึ่งตามทฤษฎีเนี่ย เดี๋ยวพูดทฤษฎีนิดนึงนะ แต่เนะเนี่ยต้องบอกก่อนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เช้ามานี้อาจจะยังไม่รู้จักกันนะคะ เนะเนี่ยเป็นคนที่ปฏิบัติตัวด้วยการใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะ เป็น เป็นผู้ที่เขาเรียกว่า ปฏิบัตินะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบเก่ง เก่งปริยัตินะ แต่เก่ง คือเน้นปฏิบัติ เน้นพิสูจน์เนาะ พอพิสูจน์แล้วรู้แล้วได้ผลแล้วเนี่ยถึงจะพูดนะ เนี่ยจะไม่พูดจากการที่ท่องมาจำแล้วมาบอกทุกคนนะคะ รวมถึง นิพพานอะไรก็ตามที่มาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ย แล้ววิธีการรักษาดูแลสุขภาพก็เหมือนกัน คือเกิดจากการลงมือทำแล้ว สำเร็จแล้ว ทำได้แล้ว คำว่าสำเร็จนี่ไม่ได้บรรลุ ชาญอะไรนะคะหมายถึงว่า เราทำแล้วเรารู้สึกว่าอ๋อแบบเนี้ยมันมันรู้สึกแบบนี้นะแล้วมันดีนะเนก็เลยแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาใครเข้ามาใหม่ยังไม่รู้จักกันเนี่ยอย่าเพิ่งมาเพ่งโทษกันนะลองเปิดใจก่อนเพราะว่าเข้ามาแล้วมาเพ่งโทษกันเนี่ย คือก็อาจจะรู้สึกไม่ดีถ้ามาเพ่งโทษก็ต้องออกไปแล้วเดี๋ยวเพราะไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีนะเราต้องรู้สึกดีทุกครั้งนะคะที่เวลาที่เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนาะ อ่ะสรุปก็คือถ้าสมมุติว่าวันนี้ มันจะมีเส้นนะคะเส้น ในระบบร่างกายของเรามันจะมีเส้นเนาะเส้นลมปราณเส้นปราณเส้นที่มีปัญหาและแก้สร้างปัญหาที่สุดคือตรงที่ท้อง ท้องของเราเนี่ยอ่ามันจะมีเส้นที่พาดท้องลงมาเขาเรียกว่า เอ่อเดี๋ยวนะเขาเรียกว่าเส้นอะไรอ่ะ คือมันทำให้เกิดโรคทุกชนิดเลยค่ะเส้นปราณนะลมปราณใหญ่มันมีสิบสองเส้นเนาะ แต่ทีนี้อย่างอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวทุกคนก็ลองไปเปิดดูสิบสองเส้นมันมีอะไรบ้างแต่เนี้จะมาแชร์เอาประสบการณ์ให้ฟังว่า ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆชอบเอ่อไปดูอสุภะที่เขาผ่าศพออกมานะ ผ่าท้องออกมาอย่างเงี้ย หรือใครที่เคยมีประสบการณ์แบบว่า เวลาที่ เวลาเขาผ่าออกมาเนาะเวลาเขาจับตรงนู้นตรงเนี้ย เส้นท้องแล้วมันจะมีเส้นที่พาดมาอยู่เส้นหนึ่งเนาะมันทำให้เอ่อเหมือนกับ แขนเนี่ยยึดได้ทุกทุกอย่างอวัยวะเนี่ยบางทีตาถลือกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเกิดจากเส้นตรงนี้นะ ทุกอย่างเลยนะหรือเวลาที่เราเคยดูเขาเผาศพแบบ ศพแบบย่างย่างสดอะเนาะเราจะรู้เลยว่าอุ้ยเส้นเอ็นเนี่ยมันทำให้ยึดไปหมดทุกอย่างทีนี้ไอ้เส้นเอ็นตัวสำคัญคือที่ท้อง ที่ท้องวิธีการแก้นะคะท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยปวดสะบักปวดเส้นปวดทุกอย่างอยู่ตรงนี้ทั้งหมดวิธีการแก้ก็คือนวดแต่ทีนี้จะนวดยังไงล่ะบางคนอะหรืออันที่หนึ่งนะนวดแต่เดี๋ยวนี้จะสอนวิธีการนวด นวดหรือว่าใช้วิธีการกดกดใช้อันนี้ก็ได้เนี่ยใครมีทัพพีไม้แบบเนี้ยใช้วิธีกดอย่างนี้ก็ได้แต่กดอย่างเงี้ยมันก็ต้องมานั่งกดนั่งเนาะเนี่ยมันต้องนั่งหรือนอนก็ได้แต่ว่าบางคนไม่มีกำลังเนาะไม่มีกำลังที่จะแบบที่จะกดลงไปนะ กับอีกวิธีหนึ่งใช้กระเป๋าน้ำร้อนแบบนี้ก็ช่วยได้คือว่าตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่าเขามีความร้อนนะเขาจะความร้อนเนี่ยจะช่วยแผ่กระจายความร้อนมันเหมือนพลังงานเนาะพลังงานความร้อนแต่ทีนี้นี่จะมาสอนวิธี วิธีการที่ที่ไม่ต้องเหนื่อยกับการกดคือใช้ตัวนี้ ใช้ อันนี้คือเวทเวทเนี่ยน้ำหนักเอาสักห้ากิโลกำลังสวยเลยแต่ถ้าใครตัวเล็กตัวเล็กก็ใช้สักสามกิโลนะ ที่ว่ามันดีตรงไหนรู้ปะคืออย่างนี้เดี๋ยวนี้จะบอกนะอ่ะเดี๋ยวนี้จะนอนทำให้ดูนะ เอาเอาผ้ามาลองเพราะว่าอันนี้เป็นแผ่นโยคะนะคะ วิธีการคือเรานอนลงไปอ่าเดี๋ยวจะทำให้ดู นอนลงไปนะ แล้วแล้วแล้วเอาอันเนี้ย เดี๋ยวนะได้ไหมเนี่ยเออได้เนาะชึบเออเนี่ยนอนลงไปนะนอนลงไป ต้องจับให้มั่นนะบางคนอาจจะไม่มีแรงมือก็ถ้าสมมติว่ามือไม่มีแรงใช้ทัพพีไปก่อนก็ได้ทัพพี กดแต่ถ้าใช้ตัวนี้มันดีตรงไหนเดี๋ยวจะบอกตัวนี้คือมันมีน้ำหนักไงคะมันมีน้ำหนักแล้วเราไม่ต้องเหนื่อยแล้วเราเอามาวาง เอามาวางนะค่อยๆวางแล้วไม่ต้องกลัวนะ แล้วนี้จะบอกว่าบางเส้นเนี่ยโอ้โห เหมือนกับรากไม้อะเพื่อนๆเหมือนกับมันมีรากไม้ ไม่ต้องไปตกใจนะค่อยๆวางไปวางไปแล้วก็ได้ทำสมาธิไปด้วยค่ะโดยที่เราไม่ต้องกดเพราะอันนี้มันห้ากิโลมันหนักแล้วเนาะ วางไปอย่างเงี้ยคือตรงจุดใต้สะดือเหนือสะดือเนี่ยคือเราไม่ต้องมาบอกว่าโอ๊ยทำไม่เป็นอย่างนี้ต้องไปให้หมอทำไม่ต้องนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้จะบอกให้เพราะนี้เนี่ย ผ่านการไปหาหมอทำหมอที่นวดเก่งเนี่ยเขานวดเก่งจริงๆนะแต่ประเด็นมันคืออย่างนี้ เวลาเขานวดเก่งนะแต่เวลาที่เราเนี่ย บางทีเขาลงมือแรงเนาะลงแรงแล้วเราเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้ยมันแรงเกินไปแล้วเราจะทรมานแต่ถ้าเราทำด้วยตัวของเราเองเนี่ยเราจะรู้หนักเบาว่าเออแค่นี้นะแล้วค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มอ่ะอันนี้มันเบาไปนะอ่ะแรงหน่อยแรงหน่อยเนี่ยถ้าเราทำด้วยตัวเองเราจะรู้นะทุกอย่างเนี่ยมันจะรู้ได้ด้วยตัวเราเองทุกอย่างการเป็นหมอดูแลตัวเองมันดีแบบนี้แหละเหมือนกันเข้าฌานเหมือนกันบางทีเข้าฌานที่บอกว่าบางทีเราไปเข้าฌานกับคนอื่นเขาหรือเล่นโยคะอย่างนี้เนาะ เขาจะให้เราทำท่ายากอ่ะก็เรามันยังทำไม่ได้อ่ะนึกออกปะ คือเราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยเราจึงรู้ได้ด้วยตัวเราเองว่าเราทำได้แค่ไหนแต่เราไม่พักเราอาจจะทำยังไม่ได้ทักษะแบบ ที่ advance เยอะๆเนาะเราค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกับอันนี้ก็เหมือนกันอ่ะมามาต่อเลยนะก็นอนนะคะนอนอึ๊บแล้วก็เอาไปวาง อ่าวางตรงไหนก็ได้เอาวางค่อยๆวางนะค่อยๆวาง วางแล้วก็แล้วจะได้อะไรเออเออเออสิ่งที่เพื่อนๆจะได้อีกคืออย่างนี้เราจะรู้เลยว่าจริงๆแล้ว ลำไส้ของเราเนี่ยนะ มันเชื่อมโยงกับหัวใจว่ามันจะเต้นตึบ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 เราจะได้ยินบางคนหูมันเต้นแรงมากเลยลองทดลองดูแล้วเวลาวางเนาะบางทีคนที่เป็นปัญหาชาข้างเนี้ยหรือว่าปวดสะบักปวดเส้นปวดอะไรนะมันมาจากเนี่ยลมปราณเส้นท้องนี่แหละเพื่อนๆแล้วไอ้เส้นเนี่ยมันพาดผ่านเหมือนกับรากไม้มันแข็งนะคะ คนที่ท้องอืดที่ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เล่นแบบเขาเรียกอะไรนะไม่ไม่ทำอย่างเงี้ยท้องมันจะท้องมันอืดเพราะว่าเส้นมันยึดอยู่ข้างในนะคะเขาเรียกว่าเส้นเป็นเถาเป็นดานเนาะ นี่กดลงไปนะ พอกดลงไปแล้วแล้วเราก็วางไว้เฉยๆเพราะมันห้ากิโลอะ วางไว้แล้วเราสังเกตนะ แล้วเพื่อนๆจะเพื่อนๆจะรู้เลยว่าโอ้โหความร้อนมัน พืดลงไปแล้วบางคนทำอ่ะ เหงื่อแตกมาถึงหลังเลยนะเพื่อนๆอันนี้เนมาแชร์เทคนิคดีๆให้นะนี่แหละเสียตังค์ซื้อเวทสักอันนึงเพราะเสียเพื่อเราเองอันนี้คุณอาเขาเอาใช้สำหรับ <laughs> มันมีสองอันของคุณอาเขาเนก็เลยมาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ย แล้วเพื่อนๆพอทำเสร็จแล้วนะข้อดีคืออะไรรู้ไหม เวลาเราไปไปหาคนที่หมอนวดเนาะบางทีทำแล้วเราจะตดเนี้ยเราเกรงใจอะ <laughs> เราเกรงใจมันก็เลยไม่กล้าตดแต่ถ้าเราทำของเราเองอะลมมันออกมันก็ โอ้ยโล่งมันตดปืดไปเลยนะอันนี้เนเจอบ่อยมากแล้วก็บางทีเราเลอเอิกเวลาเราไปหาหมอทำบางทีเราเขินนะแบบจะซัดเต็มที่ก็เกรงใจแต่ถ้าเราทำของเราเองเงี้ยโอ้โหมันได้สุดๆไปเลยนะคะเนี่ย เนี่ยทุกคนแล้วแล้วทุกคนทำแบบนี้ทุกคนก็ทำสมาธิไปในตัวด้วยนะแบบว่า ทำสมาธิคือให้รู้ระดับว่าตอนนี้เรารู้สึกจุกไป แน่นไป แรงไปเราก็ยั้งยั้งอ่ะเอาขึ้นมาแต่จริงๆอ่ะเราเราเลือกตามน้ำหนักบางคนผอมมาก ผอมเยอะเนื้อน้อยก็ไม่ต้องถึงห้ากิโลนะคะ สักสามโลก็ได้หรือว่าจะใช้ตัวทัพพีก่อนก็ได้ทัพพีแล้วค่อยๆกดตามเส้นเส้นที่มันแข็งๆอ่ะกดไปเลยแล้วพอกดแล้วนะเพื่อนๆเรามาเช็คท้องเราเนี่ยมันจะมันจะนิ่ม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 แต่ถ้าเรายังไม่มีอุปกรณ์ก็ใช้มือเนี่ยใช้มือเนี่ยกด ทุกเส้นมันจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดทุกคนเนี่ยจะบอกให้เราต้องฝึกเป็นหมอของเราเองนะ ฝึกเป็นหมอดูแลตัวเองนี่แหละเขาเรียกว่าหมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวเรา นะคะ นะเนี่ยกดไปกดเหนือสะดือกดการเป็นกรดไหลย้อนการเป็นหลังตึงปวดหลังปวดไหล่ปวดสะบัก ปวดเนื้อปวดตัวปวดหัว เขาเรียกว่าตรงตรงนี้ทั้งหมดคือ ทั้งหมดของตรงนี้คือสมองที่สองที่ลำไส้คือสมองที่สองเพราะอะไรเพราะเวลาอาหารการกินมันมากองอยู่ตรงนี้ทั้งหมดพอกองอยู่ตรงนี้ทั้งหมดระบบตับเราไม่ดีระบบย่อยไม่ดีเนาะ อ่าเวลาเออเดี๋ยวเนจะอธิบายโครงสร้างของระบบให้ฟังแบบแบบธรรมชาติฟังเข้าใจง่ายนะ ทุกครั้งที่เรากินเข้ามานะเพื่อนๆร่างกายเนี่ยถ้าเจอพลังงานที่ไม่สะอาดปุ๊บ กระบวนการในการ เขาเรียกว่าดูดซึมและเผาผลาญเนี่ย ถ้าเจอพลังงานไม่สะอาดนะ แล้วร่างกายของเราเหมือนเครื่องยนต์ของเราเนี่ย มันไม่ฟิตและคำว่าไม่ฟิตคือคนที่มีภาวะบกพร่องอะเนาะ มันเปรียบเสมือนรถยนต์อะที่สตาร์ทติดแล้วมีเขม่าวควันอะเพื่อนๆมันจะทิ้งสารตกค้างแล้วเวลามีสารตกค้างนะ ร่างกายต้องเกร็งอ่ะพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆเนาะต้องเกร็งเพื่อที่จะดันพิษออกหนึ่งครั้งที่เรากินหนึ่งครั้งที่เราเครียดหนึ่งครั้งที่เรานอนไม่ค่อยหลับยิ่งอารมณ์เสียเนาะ มันก็จะเกร็งเวลาร่างกายเกร็งนะระบบมันจะเกร็งแล้วมันจะมารวมกันเนี่ยมันก็มามาเกาะยึดเนาะเกาะยึดเป็นเถาเป็นดาน บิดเส้นบิดเส้นบิดเส้นอะไรเงี้ยอันนี้คือการเคลียร์การเคลียร์เส้นเนี่ยเราทำทุกก่อนนอนเราก็ทำได้นะเพื่อนๆก่อนนอนทำไปแล้วก็ทำสมาธิไปด้วย แล้วเพื่อนๆจะไม่ต้องให้ใครมานวดเลยเนี่ยบางบางเส้นนะมันไปปี๊ดที่ปลายเท้าเลยค่ะบางเส้นมันก็ขึ้นมาตรงบริเวณนี้เนาะแล้วก็ไปที่หลังไปที่ก้นกบ ไปทุกส่วนโดยเฉพาะส่วนล่างนะมันไปหมดเลย เนี่ยวิธีการแก้นะ เออเนี่ยโหดีมากเลย แล้วถ้าเราทำแล้วเราเราจะผายลมผายลมก็ มันก็เป็นเรื่องของเราแหละเราทำเองเนาะนี่แหละดีมากเลย นะอันนี้มาแชร์เทคนิคกันทำดูทุกคน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะ เนี่ยพอทำอย่างนี้เนี่ยระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นด้วยอันนี้คือการหลักการแก้แก้อาการเจ็บปวด ในฐานะผู้เชี่ยวชาญการไปฝังเข็มการไปไฟฟ้าช็อต เนี่ยเนี่ยผ่านมาเอา ไปให้เขาช็อตไฟฟ้ามาแล้วด้วยนะเพื่อนๆทำมาทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะช่วยได้ลองไปทำดูกันนะทุกคนอันนี้มาสั้นๆนะคะ เนาะบ๊ายบาย